สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Easy Healthy ค่ะ วันนี้นะคะปัจจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูแลสุขภาพกันแบบง่าย ๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะจะพามาดูแลสุขภาพเราสุขภาพแอร์ไปพร้อมๆกันค่ะ
วันนี้ก็กำลังแว้นมอเตอร์ไซค์นะคะ เพื่อไปดูแลสุขภาพแอร์กันเลยค่ะกันเลยค่ะ ว่าแอร์มีปัญหาอะไรหรือเราจะต้องดูแลสุขภาพแอร์ยังไงนะคะ ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
เด็กฝึกงานนะครับ
ตามมาดูเลยนะคะว่าสุขภาพดีแล้วแอร์ของเราก็ต้องสุขภาพดีไปด้วยค่ะค่ะ วันนี้นะคะ เรามาตรวจสุขภาพให้แอร์กันดีกว่าค่ะเริ่มแรกนะคะค่ะ เราก็จะใช้เกจในการวัดน้ำยานะคะ เพราะว่าเรามาดูแล้วว่าแอร์ตัวนี้นะคะ น้ำยาขาดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อเกจวัดน้ำยากันเลยนะคะ
ตรง เอาตรงต่อใส่
ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะต่อเกจวัดน้ำยากันนะคะ โอเคค่ะ
สีเหลือง
สีเหลืองนะคะ
โอเค ไว้ก่อน
การเติมน้ำยาแอร์ยี่ห้อไดกินนะคะ น้ำยาแอร์ที่ใช้ก็จะเป็น อาร์ สามสิบสองนะคะสำหรับในการเติมค่ะ
อาร์สามสอง แอร์รุ่นใหม่ แอร์รุ่นใหม่ใช้ อาร์ สามสอง หมดนะ
สำหรับแอร์รุ่นใหม่นะคะ ก็จะใช้ตัว อาร์ สามสิบสอง ทั้งหมดเลยนะคะ ฟังเสียงนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มเช็คน้ำยาแอร์แล้วค่ะ
ไล่อากาศ
ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเติมน้ำยาแอร์นะคะ เราต้องไล่อากาศออกก่อนนะคะ ไล่อากาศเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากไล่อากาศออกแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการถอดเกาะข้างออกนะคะ ตอนนี้กำลังดำเนินการถอดเกาะข้างของแอร์ออกนะคะ ตอนนี้ก็ถอดเกาะด้านข้างของตัวคอยล์ร้อนเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังไขฝาปิดออก ตอนนี้เราก็ ต่อ คอยล์ร้อนนะคะ ด้านข้างคอยล์ร้อนกับตัวถังน้ำยานะคะ เพื่อ เติมแก้อาการแอร์ไม่เย็นนะคะ ก่อนที่เราจะเติมน้ำยาก็ต้องมีการเปิดแอร์ก่อนนะคะ เพื่อทดสอบก่อนค่ะ ตอนนี้แอร์ก็กำลังทำงานแล้วนะคะ จะเห็นว่าคอยล์ร้อนทำงานใช้ลมหมดแล้วค่ะ พอเราเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ
เปิดการทำงานของแอร์นะคะ
ร้อนทำงานแล้วเราก็จะใช้เกจวัดแรงดันนะคะ เพื่อเช็คว่า น้ำยาขาดเท่าไหร่มีแรงดันเท่าไหร่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้เกจวัดเพื่อดูรอบของคอมเพรสเซอร์นะคะ ค่ะตอน พอตรวจเช็คน้ำยาแอร์แล้วก็พบว่าน้ำยาแอร์รั่วจนจะหมดเลยนะคะ ซึ่งจะโชว์ที่น้ำแอร์ต่ำมากค่ะ อยู่ที่ร้อยปอนด์ ซึ่งมาตรฐานของแรงดันน้ำยาต้องอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเติมน้ำยาแอร์กันเลยค่ะ เพื่อให้แรงดันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์ให้ได้ตามมาตรฐานก่อนนะคะ ตอนนี้เริ่มเติมน้ำยาเพื่อให้แรงดัน ของ แอร์มีน้ำยาที่ได้มาตรฐานคือหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์ค่ะ
จะเริ่มเติมน้ำยาแอร์ให้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์นะคะ
จากตอนแรกนะคะ มีคราบน้ำแข็งเกาะที่คอยล์ร้อนเนื่องจากน้ำยาหมดนะคะ
พอเริ่มเติมน้ำยาเข้าไปแล้ว คราบน้ำแข็งที่อยู่ที่แอร์ก็เริ่มลดลงแล้วค่ะ
หลังจากเติมน้ำยาแล้วมาเช็คความเย็นที่ คอยล์เย็นกันเลยนะคะ
แรงดันอยู่ที่ใกล้เคียงหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะคะ
ค่ะ หลังจากที่เราเช็คอุณหภูมิข้างนอกของคอยล์ร้อนแล้ว ก็อุณหภูมิด้านนอกนี่เป็นลมร้อนปกติแล้วนะคะ หลังจากคอยล์เย็นข้างในนะคะ เริ่มจะเย็นแล้วนะคะ แต่ว่าก็ต้องให้ถึงช่วงของยาก็จะเย็นปกติค่ะ เริ่มเย็นแล้วค่ะ
ตอนนี้แอร์ก็เย็นเป็นปกติแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ใส่ใจดูแลสุขภาพแอร์ดูแลสุขภาพเรา ถ้าสนใจติดตั้ง ล้าง และซ่อมนะคะ ติดต่อได้ที่ Sky Higher Air ค่ะ บริการเป็นมิตรราคาย่อมเยาช่างแอร์ในตำนานค่ะ
Please subscribe, like, share to me.
นึกถึง สุขภาพแอร์นึกถึงสุขภาพเรา Sky Higher Air นะคะ